ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามาดูน้ำวนครับดูครับ วนแรงมาก นี่รอดูเซียนแหครับปลาปลาน้ำวนนี่แหละ อยู่บ้านศรีสมบูรณ์ครับตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์ ทางนู้นมีอยู่สองคนครับ มารอลุ้นกันครับ เห็นแกได้อยู่หน่อยหนึ่งครับในถังเดี๋ยวค่อยไปดูครับ จวดอ้าวทางนู้นได้หวานแล้วครับ เป็นยังไงเป็นยังไงครับ สุ่มอยู่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไหมครับเข้าไหมครับ โอ้เข้าอยู่ครับเต็มเลยดู อ๋อ อ้าวเดี๋ยวไปดูกันก่อนพี่น้อง นี่ครับในถังนี่ เดี๋ยวไปดูเขาปลดทางนู้นก่อน นี่หลายตัวอยู
โอ้โอ้เคยจำเตอมือโทรศัพท์เคยจำเตอนี่นี่
่ ราดโอ้
โอ้
เออ
เคยจำเตอมือโทรศัพท์เคยจำ
ไปเป็นสิบเลยครับ มันจะบอกว่าเห็นในโทรศัพท์เห็นผมในโทรศัพท์ประจำก็ว่างั้น
เคยจำเตอนี่นี่เคยจำเตอนี่อะไร บังไตรประจำ
ราด
เออเคย
มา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 อีกเจ้าหนึ่งได้หวานแล้วครับ อีกเจ้าหนึ่งได้หวานแล้วครับจะเข้าไหมทันไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ ไอวานแป๊บแป๊บเองครับนึกว่าไม่ขึ้นเร็วตอนนี้เพิ่งปลดเสร็จ
เต็มเลยเต็มปาก
ช่วงนี้จะย้อนแสงหน่อยพี่น้องมันจะถ่ายยากนิดนึงครับ เรื่องลื่นแต่
ลองลองเจอซล ซลจำตีบ่ไว้บ่บ่น้อง
ทำกลางไงนะมัน
ขึ้นเร็วอยู่ครับแป๊บแป๊บ
มาลามน้องตุก ทำกนนตุกเยอะไปเลย
นะ สิบกว่าตัวอยู่ครับ เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องรู้สึกว่าจะขึ้นไวอยู่ ทางนี้ยังปลดไม่เสร็จเลยเมื่อกี้นี่
แม่ทางซีเลย
นะ
ไม่เลย
เกรเลย
แกบอกว่าได้เยอะแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูในถังเลย นะ โอ้เกือบเต็มแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นทางนู้นครับ อ้าวพี่น้องดูมัวแต่ยืนคุยทางนี้เดินลงไปได้หวานเลยครับ ย่า เข้าไหมเข้าไหม เออ
ตอนตอนเราเราเราเยอะยาวเจียน
โอ้เต็มเลย
เราพอดเดี๋ยวเราพอดเขาเอา
ดูครับดูครับ โอ้ ว่าแต่หันคุยทางนี้หันไม่อีกทีวานแล้วโอ้เร็ว ดูครับอู้แต่ละรอบ
มันฮอตแต่แรกครับ
เต็มครับ
มันลบแต่เลยเฮ้ย
รอบนี้เยอะรอบนี้เยอะ
เดี๋ยวมันอยู่ตัวไอ้กี่บางปีไงอยู่ตัวไอ้กี่บินโกล គេយកទៅធ្វើលុយតែខ្លាំង
นี่ลวกมากโลลา
វាមិនដែរបានលក់គេវាមិន
จวด ว่าเห็นขึ้นนิดเดียว เห็นขึ้นนิดเดียวครับ มาทางนู้นทางนู้นทางนู้น จวด เอาทางนู้นค่อนข้างจะ อันนั้นนะครับน้ำมันวนแรงมากครับมันมันตื้นกว่า เอามีติดอยู่ครับมีติดอยู่ครับ เอาทางนี้ก็เข้าครับเดี๋ยวดูทางนู้นนะครับ โอ้เยอะเลยครับว้าดู เต็มเลยครับเต็มเพลาเลย เอาทางนี้ก็โดนครับ อ้าว
ច្រើនមួយណប់តិច
น้องไม่เตราสนมเลย
ដល់ទឺហោខ្លាំងណាស់ទេ
ดูครับ โอ้ไข่ไข่โอ้รอบนี้ก็สิบกว่าอีกครับ ใส่มาพร้อมลมหนาวครับ ก่อนหน้านี้ไม่ยอมมา ลมหนาวมาปลาก็มา มาตามลม
នេះได้លើកហៅថ្ងៃ
ขึ้นมาอาบแดด บานมาสนัยเฮ้ย
ពីរ បីអានេះហើយ
โดนสามสี่รอบครับ ไรวานเร็วอยู่ มาเดี๋ยวมารอลุ้นฝั่งนี้บ้างครับ รอลุ้นฝั่งนี้จะจะ น้ำวนนะครับวนดู อ่า ตรงนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆครับจะไม่ย้อนอันนี้เป็นช่วงเช้าครับก่อนเที่ยง ตรงนี้ก็ยืนรอครับอ๋อ ทางไหนจะได้วานกันก่อนครับ จวดอ้าวทางนี้ได้วานก่อนครับ ทางนี้ได้วานก่อนวะรอลุ้นครับพี่น้อง เข้าไหมครับเข้าไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยสายใหญ่เลยครับรอบนี้ อ๋อทางนู้นก็จะหวานเหมือนกันแล้วครับ จวด เอาถ้าขึ้นมันจะขึ้นพร้อมๆกันพี่น้อง ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนู้นก็ขึ้น ที่ยืนรอสักพักหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ขึ้นครับ ไม่เข้าครับทางนู้น เออรอบนี้มีแต่สายใหญ่เลยครับ ตัว ใหญ่ตัวใหญ่ๆครับ เออ ประมาณเจ็ดแปดตัวแต่ตัวใหญ่ๆแต่รุ่นนี้เรามองง่ายเนาะขึ้นมามองเห็นเลยนี่
វាមើលឃើញច្បាស់
เห็นชัดเลยครับ
វាទំពុកល្អ
ทางนู้นยังไม่เข้าครับเมื่อกี้ เอาเอาพี่น้อง ว้านี่ฝากปลาเอาขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ นี่ครับหนึ่งต้มใหญ่ๆเลยนี่ครับตัวใหญ่เมื่อกี้นี่แหละ <laughs> เก็บใส่ถุงก็ดีครับบอกฝาก นะพี่น้องรอลุ้นสักหน่อยนึงครับ บรรยากาศช่วง ก่อนเที่ยงครับ อ๋อบอกจะกลับแล้วครับนี่เอาเหลือคนเดียวแล้วทีนี้ เต็มแล้วไม่มีที่ใส่แล้วกลับ <laughs> มาแต่เช้า จะบอกปลาขึ้นช่วงเช้าครับช่วงหกโมงกว่า มารอลุ้นครับเหลืออยู่สองสามคนเอา มาได้วานอีกแล้วครับ
เออเนอะ เอ๊ะมาตรงนี้เยอะมากก็โอ้ยโห โอ้ไปเลย ไปอุ้ยเยอะน้องนี่มาแอบเขามาดู เราเราไม่ได้ละมาแอบในนี้ในแม่ดู
มามามาไหมครับมาไหมครับ
ไม่นอนเรามุ้ยทุก
ปลาขึ้นก็ขึ้นเร็วอยู่ครับ
โอ้มีกระริบเนาะ ได้รีบ
เออโดนอีกแล้วครับ
โอ้ บ้าน
แกบอกว่าเดี๋ยวกลับไปนอนสักตื่นหนึ่งก่อน bye bye
โอ้ย
มาใหม่
บอกได้ล้างโมพริกวง
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
โอ้เอาทีมงานอยู่เรื่องบางโอ้ย เห็นมันมาอีกแล้ว
เจ็ด เจ็ดแปดตัวอยู่
เต็มกลมแล้ว
อ้าวมีคนไปก็มีคนมาครับนี่ เอา อ้าวสองคนนี้มาใหม่นะเพิ่งมา รอลุ้นครับใครจะได้หวาด ก่อนครับ คนเก่านั่งพักก่อนพี่น้อง นู้นก็ยังเงียบอยู่ครับ มาลุ้นอีกสักชาหนึ่งครับใครจะได้ เปิดครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จวดเออ จะบอกว่าห้าตัว เห็นวิ่งขึ้นห้าตัวว่าไงได้ยินแต่ห้า มาได้หวานก่อนแล้วครับ ได้ลุ้นไหมครับได้ยินแต่ห้าตัวอีกแล้ว นู่นลุ้นอีกหนึ่ง โอ้มันเกินห้าแล้วนั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ห้าตัว
ได้ยินแต่ห้าตัวห้าตัว เอ๊ะผมว่ามันเกินห้านะ
ห้าตัวห้าตัว ห้าตัว
เออมันเกินห้าแล้ว ดูชาแรกก็โดนเลยครับ อ่าแกบอกว่าเห็นขึ้นอยู่ห้าตัว นี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบกว่าตัวน่ะ เออ มองเห็นชัดไหม
เห็น
ไม่เห็นใส่แว่นนึกว่าเห็นไม่ชัด
เห็นมันวิ่งขึ้นมาเป็น เป็นหลังอยู่
อ๋อ
เย่เย่เย่ยังไม่ตาย
อ้าวพี่น้องได้เป็นสิบกว่าอยู่ครับ เริ่มแห่แรกก็โอเคเลยครับ หมานหมานหมาน
ได้แล้ว
นู่นทางนู้นเอาอีกแล้วบาด <laughs> มามาโอ้เอาไปดูครับพี่น้อง เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับรอบนี้เป็นยังไง เอาซูมเอาเข้าอยู่ครับเข้าอยู่ครับ เดินไม่ได้ครับกล้องมันสั่นโอ้โหเยอะเลยครับ โอ้โห โอ้ เต็มเลยครับดู โอ้ล่วงอีกล่วงอีกอ่าเดี๋ยวไปดูแกใกล้ๆหน่อยครับ โอ้ หลายตัวอยู่พี่น้อง เนี่ยขนาดมองมาเห็นขาวๆอ่ะอุ้ย ไปไทยตัวใหญ่ครับ อ่าหลายตัวเลยครับ ผลงานครับผลงาน อ๋อเรื่อยๆครับเรื่อยๆพี่น้อง มีทั้งได้บ้างไม่ได้บ้างครับเป็นจังหวะ น้ำวนแรงมากครับ เอายืนรอลุ้นกันต่อไปพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็มาฝากกันแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอติดตามรอบต่อไปครับอาจจะได้มาช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นหรืออีกวันหนึ่งครับ เราลุ้นไปเรื่อยๆครับ